สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับเกม Princess Connect รายการอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้มีตัวละครใหม่เข้ามาแล้วนะครับนั่นคือตัวละครของเปโกรีน โอเวอร์โหลดนั่นเองนะครับผมก็ เป็นตัวละครร่างฟอร์มใหม่ร่างแรกเลยนะครับที่เข้าเกมมานะครับผมถามว่าเก่งไหมเก่งแน่นอนนะครับก็ skill ulti นะครับผมเมื่อศัตรูมีเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะทำการเพิ่มอัตราฟื้นฟู ที พี ของเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดห้าหน่วยนะครับหาก เอช พี เป้าหมายต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะทำการโจมตี damage กายภาพ ห้าหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบ หน่วยแก่ศัตรูตัวหน้าแล้วก็ damage damage กายภาพ เก้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม หน่วยกับศัตรูตัวเดียวนะครับผมก็ ถ้าเกิดว่าศัตรูตัวนั้นมัน <coughs> ยังมีเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เปโกลินตัวนี้จะเป็นตัวละคร support เพื่อนร่วมทีมทันทีเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าศัตรูตัวนั้นเนี่ยเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่แล้วก็ตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวละครทำ damage dealer ที่ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับ skill สองนะครับผม ฟื้นฟู เอช พี ทุกวินาทีเนาะหาก เอช พี เป้าหมายศัตรูสูงกว่า ห้าสิบ นะครับจะทำการเพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้เพื่อนทั้งหมด สี่พันสามร้อยยี่สิบ หน่วย และเมื่อสูงกว่า ห้าสิบ ก็จะเพิ่มอัตรา critical ให้เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดอีก ห้าสิบ หน่วยนะครับแต่ถ้าต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่แล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้เพื่อนอ๋อ ก็คือถ้าเลือดมันยังเหลือเยอะอยู่ศัตรูนะครับเปโกลินก็จะทำการเพิ่มพลังโจมตีให้เพื่อนแล้วก็เพิ่มอัตรา critical ให้เพื่อนแต่ถ้าเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่แล้วก็จะทำการเน้นไปที่เพิ่มพลังโจมตีแบบหนาๆเลยตั้งหมื่นกว่าหน่วยนะครับผมก็แรงมากเลยเนาะ skill สามนะครับทำ damage กายภาพ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบสอง หน่วยกับศัตรูตัวเดียวก็โอเคแล้วพลังป้องกันกายภาพ เก้าสิบ หน่วยนะครับเมื่อศัตรูเป้าหมายมีเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำการโจมตีกายภาพ หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบ หน่วยแต่ถ้าเกิดว่ามันต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะฟื้นฟู ที พี ของตนเอง สามร้อยอ๋อโอเค skill นี้นะครับถ้าศัตรูมันมีเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำการโจมตีด้วย damage สองหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบสอง หน่วยอันหมดแล้วก็เพิ่มไปอีกเออแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้ตัวเองอีกนะครับผมก็ ถ้าศัตรูมันเหลือเลือดเยอะจะเพิ่มโอ้คือคือตัวละครบัม buff ให้ตัวเองแรงมากเลยนะครับแล้วก็ถ้าต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่แล้วก็จะเพิ่ม ที พี ให้ตัวเองอีกสามร้อยห้าสิบ หน่วยก็แบบก็จะทำให้เปโกลินตัวนี้ใช้ ulti ได้ค่อนข้างบ่อยนะครับผมก็เป็นตัวละครที่น่าสนใจเลยทีเดียวเนาะ skill สามก็คือเพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้ตนเองนะครับก็โอเควันนี้มาเปิดหากันนะครับ <sighs> ตัวละครตัวนี้บอกเลยว่าต้องเอาให้ได้นะครับเสียเท่าไหร่ก็ต้องยอมนะครับผมเพราะว่าเก่งเก่งมากเลยนะ อัตราออกอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับผมก็พินคอนผมเกลือมาแล้วสองคลิปติดนี่เป็นคลิปที่สามแล้วนะครับดูซิว่าเราจะเกินต่อหรือเปล่านะครับผมโอเคงั้นเพื่อไม่ให้การเสียเวลาตัวฟรีก่อนเลยแล้วกันไป โอเคข้ามแล้วกันนะครับผมตัวฟรีไม่มีอะไรก็ข้ามไปแบบรวดเร็วเลย ดูซิว่าวันนี้เราจะเสียเพชรกันสักกี่ multi นะครับผมโอเคมา multi แรกเนาะ ลุย อืมฮึ multi แรกมาเดิมด้วยความเกลือ มันมาอีกแล้วทรงเดิมภาพเดิมๆทรงเดิมๆที่ผมเห็นเป็นประจำทุกวันและมันไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไป โอ้ยปินคอนเอ้ย กูเห็นภาพนี้มากี่รอบแล้วเนี่ยกูถามจริงคือภาพนี้คือมันวนลูปหน้ากูมากี่วันแล้วสองคลิปก่อนก็เป็นอย่างนี้นะคือลุงแม่งไม่ออกเลยอะแบบ <laughs> เครียดว่ะ อ่ะเดี๋ยวไปกันต่อที่ multi ที่สองเลยดีกว่านะครับผม เป็นคอนจะทำผมเจ็บอีกสักกี่ทีนะ ดูหน่อยสิ อืม สอง multi เข้าให้แล้วนะครับโอ้โหแล้วนี่ เงินเก้าทองหนึ่ง basic สุดๆภาพที่หาตาจับตาดูได้ง่ายมากๆ แม่งเหมือนเดิมทุกประการไม่เปลี่ยนแปลงไปทำไมกูต้องมาเจออะไรอย่างนี้ทุกวันในวันนี้กูไม่เข้าใจ ชีวิตผมมัน สวยเหลือเกินนะครับผม อ่ะ multi ที่สามนะครับ อืม อืม อือหือ ไม่มีลุงลุงกูอยู่ไหนลุงกูสักใบหนึ่งก็ไม่โผล่มาให้เห็นหน้านี่สาม multi เขาให้แล้วนะ ฮ่าโอ้ยแม่งเลย ผมยังเกลือกับเกมนี้ไม่เลิกเกลือได้ทุกวันเกลือเป็นประจำเกลือจนผมเอียนแล้วเนี่ยโอ้ยเซ็ง โอ้ย multi ที่สี่เลยแล้วกันนะครับผม โอ้โห โอ้โห กูเปิดแบบต่อเนื่องอย่างนี้และกูก็เกลือแบบต่อเนื่อง คือ อืม ฮ่าชะตากรรมผมแม่งช่วงนี้เป็นไรวะเนี่ยขาลงสุดๆอะคือแบบ เปิดอะไรก็เกลือเปิดอันนู้นก็เกลือเปิดอันนี้ก็เกลือช่วงนี้แม่งเกลือรัวๆกูไม่ได้อะไรเลย ฮ่าผมจะออกจากหลุมนรกนี่ได้หรือยังเนี่ยกูกูถามจริงนะ โอ้โห ห้า multi เข้าให้แล้วนะครับแม่งก็ยังไม่ออก ดู เกมมันทำอะไรผมผมทำอะไรเกมไปวะเนี่ยไม่เข้าใจ ช่วงนี้ผมเจอแต่เรื่องเลวร้ายมาตลอดทั้งอาทิตย์เลยนะเว้ยท่านผู้ชมรู้ป่ะคือไม่ใช่แค่เรื่องเกมเกมกาชาผมเกลือเว้ยเรื่องเรื่องชีวิตประจำวันผมด้วยนี่แหละก็ก็แบบมันเจอเรื่องเลวร้ายเยอะนะครับแม่งคือแม่งไม่รู้เป็นไรนะวันนี้ปีชงผมไหมเนี่ยผมไม่รู้นะว่าปีนี้ปีชงผมหรือเปล่าแต่แบบแม่งคือเจอเรื่องเลวร้ายเยอะมากอะช่วงเนี้ยคือแบบ จนผมรู้สึกแบบกูอยู่ทำไมกูอยู่บนโลกนี้ทำไมวะคือแบบแม่งเซ็งมากเลยนะแบบอะไรเงี้ย แม่งมีแต่เรื่องชีวิตช่วงนี้ทั้งอาทิตย์เนี่ยเกือบเกือบเดือนแล้วมั้งเนี่ยแม่งมีแต่เรื่อง โอเคนะครับ multi ที่เจ็ดต่อไปเลยดีกว่านะครับผม โอ้โห อ่าลุงใบแรกมาแล้วใครครับที่หลุด rate มาใคร โอ้โหคุโรเอะงานกีฬาสีด้วยงานโรงเรียนด้วยโอ้แต่ละอย่างแต่ละตัว <sighs> สงสัยปีนี้คงเป็นปีชงของผมแล้วนะครับผมคือแม่งไม่มีอะไรดีดีเลยอะคือแบบ เซ็งอะ แม่งเฮ้ยชีวิตผมขอขอเจอเรื่องดีๆหน่อยได้ไหมอะสักนิดนึงเกมกาชา ช่วยบรรเทาแผลใจผมหน่อยโอ้โห แม่งมันมันมันไม่บรรเทาแล้ววะละมันมันมันซ้ำเติมกูซะด้วยซ้ำนะตอนเนี้ย ให้ตายเถอะช่วงนี้เป็นแล้ววะเนี่ยโอ้ย ขอร้อง multi ที่เก้านะครับผม เออ แค่นั้นแหละเก้า multi จบๆนะครับ โอ้ขอบคุณมาก ก็อยู่ในระดับค่าตัวที่ค่อนข้างแพง แต่ไม่แพงมาก เก้า multi ก็กำลังดีแล้วว่ะ อ่า เดี๋ยวขออย่างเดียวคืออย่าหลุด rate นะ สองตัวด้วย โอเค ลุ้นกันนะครับ อย่าหลุด rate นะมึง ขออย่างเดียวคืออย่าอย่าหลุด rate ได้โปรดละ หมดอีกอะ เออ อะไรวะเนี่ย แสดงว่าตัวที่แปดใช่ไหม ตัวที่แปด
Nice.
โอเค yes <sighs>
全力超越。この力で絆をつなぎ直します。
โอเคนะครับ ไม่แปลกใจเลยนะครับผมว่าแม่งตัวต่อไปคือใคร นั่นคือแคล แคลโอเวอร์โหลดชัวร์ spoil กันขนาดนี้นะครับ แม่งเลย โอเค ก็ได้มาในระดับเก้า multi เจ็บจุกๆ หนักอยู่พอสมควร ก็มาอัพดีกว่านะครับผม อยู่ไหนเอ่ย อยู่หน้านะครับ ถ้าจะไม่ผิดไปกดลินทุกฟอร์มอยู่ข้างหน้าหมดนะครับผม ไม่กดอย่างนี้หาง่ายกว่า อ่า อืม นี่ เปโกลินโอเวอร์โหลดนะครับ อัพสุดด้วยนะครับผม โอเค ตอนแรกกะจะใช้สเปสเฟียร์ซะหน่อยแต่ไม่ใช้ดีกว่านะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ของฟาร์มผมเยอะมาก แล้วก็น้ำยากูเยอะด้วย ยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวต้องไปทำให้มันแรงยี่สิบสามนะ โอเค ก็อย่างน้อยได้ตัวละครใช้งานเอาไปตี raid บอสกิลแล้ววะ เออ อย่างน้อยผมก็มีของเอาไปตีกิล บอกเลยว่ากิล พวกเราต้องทำเพื่อกิลนะครับผม เพราะว่าของกิลมันแจกเยอะนะ เก้า multi ไว้ท่านผู้ชม เก้า multi โอ้ย ก็หนักอยู่ หลายเพชรอยู่ หมื่นหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเพชร หนัก หนักนะ สำหรับผมถือว่า เป็นค่าตัวที่ค่อนข้างแพงเลยทีเดียวนะครับผม แต่ก็ไม่ได้หนักเหมือนตัวละครก่อนหน้านี้เนาะ เพราะว่า ก่อนหน้านี้หลายๆตัวเนี่ย คือส่วนใหญ่ผมจะโดนการันตีไง โดนการันตีแบบหนักมาก แต่เปโกริตัวนี้ก็ถือว่า อยู่ในระดับกลางๆนะครับ พอรับได้ ไม่ได้แย่ซะทีเดียวเนาะ ก็โอเคนะครับท่านผู้ชม วันนี้คลิปปินคอนวันนี้ ผมโชคดีได้มาแล้วนะครับเปโกรินโอเวอร์โหลด
あなたは
โอ้ย
お参りを待って
ไม่เหมือนซิลฟี่ปีใหม่ ซิลฟี่ปีใหม่กู กูยังจำได้เลยนะว่าล่อไปเยอะเหมือนกัน
私にとって大切にしたいこと
ขอบคุณนะที่ยังออกให้ เออ อย่างน้อยก็เจอเรื่องดีๆในชีวิตแล้ววะ
叶えて
เออ อย่างน้อยนะ อย่างน้อย อ
今だけはお腹すいたって
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในคลิปนี้คลิปหน้าปิ้นคอนน่าจะเอาตัวละคร rerun มาเรื่อยๆแล้วก็ตัวละครอีเวนต์มั้ง
ことは言いません。みんなで食卓を囲むために私は剣を振るいます。
ผมก็น่าจะเก็บเพชรนะครับผมเพราะว่าตัวละครเหล่านั้นมันไม่ค่อยน่าเปิดเดี๋ยวก็ไปเปิดกันอีกทีนึงหนึ่งก็คือน่าจะตู้เป็นเฟสเลยนะครับผมตู้เป็นเฟสรอบหน้าใครจะเข้ามาก็รอรับชมได้เลยนะครับผมงั้นก็ว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ที่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ